มาก สองสาว
อะเอ๋ ถ้าใครอยากได้เสื้อก็ยัง F ได้อยู่นะ อุ้ย เต้นสิอัญญา เต้นยังไงคะอัญญา
อ้ำ
แต่อัญญาบอกสิว่าเสื้อสวยไหม เสื้อสวยไหมคะ สวยพูดจิโอ้ไม่ยูไม่ยูอะไรเหรอ มานี่เลยมาหาระโบเลย มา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  จะคาดได้ไงคะว่าระบบรับยอดแล้วพอดีกดยืนยันไปแล้วแต่ไม่มีข้อความตอบกลับ กดยืนยันไปแล้วคือปกติอะค่ะสมมติเรา ซี เอฟ ใช่ไหมแล้วมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะออเดอร์เข้าไปเด้งขึ้นมาพอแล้วมันจะมีลิงก์พอกดลิงก์ปุ๊บเราก็ add ชื่อที่อยู่แล้วก็สลิปใส่ราคาใส่เวลาเสร็จแล้วมันจะมีให้กดว่ายอมรับกดบันทึกปุ๊บพอมันเด้งว่าให้เรากดโอเคเราก็กดโอเค อันนั้นก็คือยอดอะมันจะรับก็คือมันจะรับยอดแล้วเรียบร้อยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรก็คือส่ง inbox มาได้ตลอดเดี๋ยวจะเข้าไปเช็คให้อีกทีนะคะ
อืมอืม
เต้นไหนไหนแต่อันเนี้ยเต้นยังไง
เต้นไหนแนว นี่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 
Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
อ่ายัง ซี เอฟ กันได้อยู่นะคะ
ดตึ๊ด Baby shark ตึ๊ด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  Baby shark
ใส่น้ำอ่านด้วยเผื่อมีใครมีปัญหา
เมื่อกี้ไงได้อยู่
ส่วนเสื้อก็ยังสีหมุดหายไปแล้วเหรอ
กลับไปดูในแชทใหม่มันก็มันจะขึ้น
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปดูให้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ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 
เออจะบอกว่าเอ้ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรเออจะบอกว่านะคะทุกคนถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงนะคะซีเอฟอะไรอะไร
ในแชทไม่มีลิงก์
เข้าไปคุยในข้อความได้นะคะ
เดี๋ยวพูดนะ ในแชทไม่มีลิงก์แสดงว่ามา F มาแล้วมันไม่เด้งข้อความไปหรอคะหรือว่ายังไง
ทำท่าอะไรของเราอ่ะ
นู่นนู่นนู่นคนนู้นคนนู้น
มันเราจะกินทุกอย่างไม่ได้นะอันนี้ไอวา เหลานี่นะ
เน็ตนภา
อัญญาวันนี้มา
หนูบอกได้บอกเอ่อทุกคนนะคะใครมี
เน็ตนภาเน็ตนภาลีละ
ปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะคะ
โอ้ย อ้วน
เขียนไว้ในข้อความได้เลยนะคะเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์แล้วแอดมินจะ
อ้วน
เข้าไป
นอนละอืม
ทำการติดต่อแล้วก็
เอื้อน
อันนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ้วงจะอ้วงกระเตง
เขาไม่ได้เข้าไปใน
สูงสูง
อ๋ออ๋อ
เขาบอกว่าเขาออเดอร์ไปแล้วแต่ว่าไม่มีข้อความมาแสดงว่าก็ยังไม่ได้สิใช่ไหมเนี่ย